เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ ปัญหาที่จะหมดไปก็คือ safezone.co นั้นแพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้นสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงอิซึกายะจัดทีม อิซึกายะนะครับผมทำทีมยังไงบ้างก็เป็นในส่วนลูเคียแล้วก็โมโมะนะครับ ซึ่ง โมโมะเนี่ยกับอิซึกายะเนี่ยจะเข้ามาใน อีก กี่วันครับเนี่ย อีกแค่ 3 วันเท่านั้นเอง เพื่อนๆก็สามารถจับจองเจ้าของเป็นเจ้าของอิซึกายะกับโมโมะได้เลยนะครับ ถ้าตอนนี้จะทำทีมอิซึกายะทำอะไรปั้นลูเคียให้
天鎖斬月。敗北が恐ろしければ
max เลยครับ
強くなればいい。
อิซึกายะใส่การ์ดคอน อันนี้พอดีหมีเอาลูเคียมาเป็น damage นะครับ ส่วนลูเคียให้ใส่การ์ดเบียคุยะครับ เพราะว่ามาช่วย support ในการ skill ช่วยต่อสู้นะครับ ให้กับอิซึกายะนะครับ โมโมะเอาไว้ sup แค่นี้ครับจบแล้ว ก็ที่เพื่อนๆควรจะต้องทำใช่ไหมครับ ก็ไปหาการ์ดคอยเนี่ยแหละครับ 5 ดาวให้เยอะๆเลย นี่หมีก็พอมีอยู่แต่ว่าสายวิญญาณไม่มีต้องไปหาใหม่นะครับ อันแรกเอาเป็นสายวิญญาณ อันที่2ถ้าเป็นหมีเอาอัตราคีครับ การ์ดคอยเอาเป็นอัตราคีหมีไม่มีเลยมั้งเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลย drop ไม่ได้ drop เนี่ยหมายถึงบอกไงเพื่อนๆฟาร์มรอได้เลย ใครจะปั้นอิซึกายะนะครับ อันที่3เอาเป็นในส่วนโจมตีนี่ดีกว่า โจมตีผิดปกติครับ โบนัสโจมตีผิดปกติ หรือไม่ก็เอาเป็นในส่วนชาร์จก็ได้ แต่ว่าอิซึกายะมันเข้าบังไคได้ตลอดเวลาเลยนะ ไม่ต้องเอาชาร์จก็ได้นะ แนะนำว่าเอาโจมตีผิดปกติดีกว่าครับ โจมตีผิดปกติก็คือ เดี๋ยวหาให้ดูนะ โจมตีผิดปกติ นี่ครับ โบนัส damage ผิดปกติ damage ปกติก็คือโดนแช่ของลูเคียอิซึกายะครับ 1 ไม่ได้บอกให้ใส่การ์ดไออาบาไลนะ อันนี้ให้ใส่การ์ดคอยครับผม แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปหาเอา damage ปกติก็คือแช่แข็งหรือเลื่อนไหลของทีมทะลวงครับ แช่แข็งก็คือลูเคียอิซึกายะ แค่นั้นเองครับ วิธีการหาการ์ด 5 ดาวใช่ไหมครับ ต้องเลเวล 45 เพื่อนๆต้องมาฟาร์มที่นี่ครับ นี่ฟาร์มเจ้าน้องคอยเนี่ยเลยครับ นี่ อันนี้คือ damage ส่วนถ้าเป็นการ์ดเบียคุยะให้ ลูเคียใส่แค่นี้ครับจบแล้ว ต่อไปเป็นในส่วนการใส่ของของเบียคุยะ อันนี้ฝรั่งทำนะหมีว่าค่อนข้างดีก็เลยเอามาฝากนะครับ ก็ลองไปตัดสินใจเอาวันนี้จะมาจะมีความสุขเดี๋ยวเอาเซตที่หมีใช้ใช่ไหมเผื่อใครจะทำตามทำได้นะครับ
俺の教えにはかけらほどの霊圧も通さねえ。
ตามปะทะอิจิโกะนี่เลย สายฟาดฟัน ออปชันที่ควรต้องเอานะ อัตราคี damage คีพลังโจมตีอัตราชาร์จต้อง4ออฟนี้เลยครับ แล้วค่อยขึ้น6ดาว อ่ะ อันนี้มีเอาอัตราคีนะ มันจะได้คีทุกดอกแรงมากนะ ตอนใส่หน้ากาก Howler ก็บวกอัตราคี15 ถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์ได้อีก25 ก็ถ้าของตอนนี้มีอัตราคีอยู่ที่50กว่าเนี่ยมันก็เกือบ100เลยครับ ก็ติดคีทุกดอก อันนี้หมีเอาไม้ตายนะ เพราะว่าหมีมองว่าถ้าเกิดใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์มันจะไม้ตาย2รอบไม่ทันครับ คิดว่าเกมมันค่อนข้างมีเวลา เราเลยจำเป็นต้องแบบ แปลงหน้ากาก Howler จบให้ไวสุดจะดีกว่า ประมาณนี้ นี่เบียคุยะครับ ยังทำไม่เสร็จแต่ว่าตอนนี้ได้สายฟันเรียบร้อยแล้ว เบียคุยะเอาเรื่องแล้ว อันนี้เอาตาคิดแต่บียังหา5ดาวไม่ได้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้มีเอาพลังเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ผีหาอัตราชาร์จไม่ได้ก็ใช้อย่างนี้ไปเลยแล้วกันไม่เป็นไร ใช้ได้อยู่เหมือนกันช้าหน่อย อ่ะเบียคุย อะไรนะอุราฮาระอ่ะโจมตีฟันแรงกว่าโจมตีเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับอ่ะอันนี้เอาอัตราคีครับอุราฮาระ5ดาวหมดแล้วโอเคอันนี้เอาโจมตีเปอร์เซ็นต์นะแต่บางคนจะใส่อัตราชาร์จก็ได้มีว่าตัวของ อุราฮาระมันชาร์จไวมากครับถ้าไม่ตายอ่ะวันนี้จะมาเล่นคือมีอะไรบ้างก็มีหอ11นะครับแล้วก็เป็นในส่วนอันนี้คนบอกให้หมีทำไกด์ให้หน่อยก็คือเจ้า เห็นคุยบางคนบอกยากเบียคุยะก็คืออุราฮาระคิสึเกะยากกว่าจริงมันกวนตีนมากเลย แม่งทั้งหายตัวทั้งจับทั้งโอวิถีผนึกอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอันนี้เอาแค่ผ่านนะเอาแค่ผ่านนะ คืออุราฮาระนี่บอกเลยนะแม่งกวนชิบเป่ง ทั้งจังหวะเล่นจังหวะเคาน์เตอร์เราต้องไวมากครับ คือ โอริเมะ เอ็กซ์ตร้าเทนโช เบคุยะ ลบเลยเบคุยะ โอ้โหโดนจนได้โอ้โหมีทีมอีกเนี่ยท่ามันกวนจริงครับหมีไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยมันกวนจริงนะ สวนครับ สวนนะอิโกะ ท่าระบำดาบหลุด ระเบิดครับเอาไปทีโบริเมะทีแล้วก็เบคุยะตามครับนั่นแหละมันจะได้ล้มครับ เส้นโค ซากุระทาเคโยชิ เอาไปก่อนครับอุราฮาระจัง อิโกะโอ้โหเทสึกะยังไม่ทันไม่เป็นไรครับฟันธรรมดาไปก่อนครับโอ้โหมันกวนแล้วมันระเบิดแล้ว นี่ครับเราแลกได้ครับแต่ก็ไม่ควรแลกครับอุราฮาระมันแรงเอ้ย โบริเมะกูว่าแล้วโดนแล้วไง โอ้โหกระเด็นครับ โบริฮิเมะ โอ้โห เรียกได้ว่าจังหวะเคาน์เตอร์กูล้วนหมดเลยเจอเข้าไปเนี่ย อิโกะตอนนี้แหละได้เลยฉันจะสับมันเองนี่ไงสับสองสับโอ้โห แม่งเคาน์เตอร์นะครับตอนนี้เราต้องเคาน์เตอร์ให้ถูกครับ3 2 1อิโกะที่นั่นแหละสวยอิโกะ อุระฮะคิสเกะเอาเลย ชึบ โบริฮิเมะครับสวนเข้าไปครับตอนนี้จังหวะหนึ่ง ไม่นะทิมเข้าไปครับ เอาดีไปก่อนแล้วกันวิธีทำลายที่13 โอเคครับสวยครับวันนี้เรามาสวยมาสวย อุราฮาระจังหวะมันกวนตีนมาก <laughs> มึงจะแบบทีเล่นทีจริงอ่ะเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะเคาน์เตอร์มันจะสวนเอาละครับตอนนี้แหละอิโกะอย่างนั้นแหละสวยมากอิโกะ อิโกะใส่มัน นั่นแหละสวยหลบนะครับ อะไรครับ โอ้เราแลกไม่ได้ครับเราโดนครับแลกกันนะเดี๋ยวเราโดนเอานี้ไปก่อนครับวิถีทำลายที่15โซคัตซุยโดนครับอย่างงี้ เอาละตาเราบ้างละไม่เนี่ย ไม่เนี่ยโบริฮิเมะไปครับนั่นแหละสวยครับอิโกะอิชิกาเทนโช สวยครับสวยแลกไม่ได้ครับเอ้ยมันกระเด็นเฮ้ยเคาน์เตอร์ ไม่ทันทุกทีเลย ไปก่อนครับ1 2จังหวะ2ครับจังหวะ3ตามเข้าไป โบริฮิเมะสุคนเซไคโค เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเอาเบียร์คุยะก่อนเดี๋ยวค่อยอิจิโกะ เบียร์คุยะแล้วก็อิจิโกะตามครับจบแล้ว ถ้ามาโดนเต็มๆก็จับจุกอ่ะอิจิโกะเป็นคนเดียวที่บังใครแล้วเอามันอยู่นะ คือมันล้มบ้างครับคนอื่นนี่เห็นนะไปยิงตัวปลอมอะไรอย่างเงี้ยหรือการเทนโชก็สับมันเข้าไปอิจิโกะแล้วก็ อุราคุระคุณอุราฮาระมีพระคุณมากแต่ว่าผมก็ต้องจัดการคุณอุราฮาระละเพราะว่าคุณอุราฮาระกวนตีนมากเลยครับผมขอทีเถอะ ว้าย เอาไป double เทสึกะเทนโช เอานี่ไปก่อนเลยอุราฮาระ buff ไปก่อนแล้วก็อิจิโกะ ทำมันลูกเอามันให้หัวทิ่มไปได้เลยเทสึกะเทนโชแล้วลูกใหญ่1,600,000เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยก็ประมาณนี้สเต็ปเล่นก็ลองเอาไปดูแล้วนะครับ บอกเลยนะ <laughs> ยากกว่าไอเบียร์คุยาเยอะจังหวะอุราฮาระมันกวนตีนมากครับ อ่ะจบไปในส่วนอุราฮาระ5นะเผื่ออันนี้มีคนขอมาให้เล่นให้หน่อยนะครับ เรนจิ ถ้ารอบเดี๋ยวรอพรุ่งนี้มันไม่มีรอบเล่นแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วน หอ11ต่อเลยแล้วกันนะครับ หอ11หอแต๋วแตกนะไม่แตกนะโอเค ไปครับไม่รู้ damage พอป่ะนะลองดูไป ข้ามาแล้วบุรุษผู้หล่อเหลา ข้าเองเบียคุยะทาเคโยชิ combo ที่หมีสอนทุกคลิปไปแล้วคราวนี้หมีไม่ต้องพูดมากใช่ไหมไอ้นี่มันต้องเคาน์เตอร์แน่ว่าแล้ว ตลอด มีโกซับกันครับแล้วก็อุราฮาระมาต่อครับ 2ครับกดค้างวิธีทำลายที่18ซึกิไซโก ตายยากตายเย็นนะพี่ จังหวะนี้อิจิโกะระบำดาบอยู่ครับเบียคุยะส่งเสริมหน่อยเร็วได้เลยระบำดาบไปโกะ ตอนนี้ท่าหมดแล้วครับระบำดาบรอครับ เดี๋ยวมันต้องเคาน์เตอร์ได้กูว่าแล้วนั่นไง ฉันรู้ดีเพราะฉันโดนบ่อยๆไม่ใช่แล้วหรอกเอาไประบำดาบครับตอนนี้อุราอุราอุราฮาระต่อครับไม่ให้ลงครับ แล้วก็ค้าง2ทีครับชวบบีเบแล้วก็ ultimate ตามเรียบร้อย เดี๋ยวคุยะต่อเลยได้เลยนี่กดระเบิดไปทีนะครับ ไม่ตายก็ต้องตายแล้วอิจิโกะพระเอกว่าไง เรียบร้อย
ここまで
โอ้ท่าหมดแล้วครับตอนนี้สิ่งที่ต้องอิจิโกะเคลียร์ครับ ข้าเองเข้ามาให้หมดเลยพวกแกคือ อะไรครับอะไรครับมาเลยครับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเอาซุปเปอร์เทสึกะแบบบังไคลูกใหญ่
千本桜。
กำลังคิดอยู่ เอานี่ไปก่อนแล้วกันแล้วอิจิโกะตามอีกทีหนึ่งอ่ะน่าจะตายแล้ว บัฟโจมตีไปแล้วอิโกะใส่มันได้เลยเอาไป2ล้านเลยแล้วกันเพื่อน1.2 ล้าน โอ้ยังไม่ตายอีกแม่งถึกชิบหายตายอยู่ดีแหละ จบในส่วนดันดึกนะครับ ทีมฟันแม่ง damage ล้นจริงๆตอนนี้ขนาดอันนี้มีสายฟรีนะอิโกะมีสีสูตรนะถ้า C6 ป่านนี้มีจบหอ15แล้วครับถ้าเกิดมีอยากเติมอ่ะแต่นี่แบบอยากให้แบบทุกคนเล่นตามได้ไง โอ้ถ้ามีเติมตกไปหมดแล้ว
ここまで。
อุ๊ย
甘い。
โอ้หน้าหลังเลยเบียร์คุยากูรับศึกไม่ทันเลยเบียร์คุยาบอกใคร แม่งมงทุกคน ลาครับ เบียร์คุยาครับอ่ะค้าง2ทีครับ วิธีทำลายโบริฮิเมะ เซโกไซโค อ๋อครับ
千本桜。
ตอนนี้ไม่ต้องสนแล้วมอนทุกตัวถึกหมดครับถึกยังกับบอสอะ ใส่ได้ใส่เลยครับ
身の程を
นี่ขอทิมทีหนึ่งครับมันไส้ เอาสี่แล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยว
終わり。ここまで。千本桜。
ระบำดาวครับ เตี้ยงตูมหายโอ้โหอีโกโดนอะไรเข้าไปวะหน้าสั่นสะเทือนเลยตะกี้
ここまで。
เฮ้ยเคาน์เตอร์ครับเอ้าเฮียไม่โดนอ๋อโดนมันตบธรรมดาหลุดก่อน อุ้ยเจ็บ ระเบิดครับมึงโอ้ระเบิดเบียร์คุยไอ้ระเบิดอุราฮาระเป็นล้านเลยอะโคตรแรง
呪い。
เพราะว่า มันแรงเพราะการ์ดครับการ์ดถ้าเกิดการ์ดมีแม่งเหมือน bug เลยอะการ์ดแม่งแรงมากอีโกทุกคน cooldown หมดแล้วจัดยาวเลย solo player เลยเพื่อนได้เลย อ้าวเดี๋ยวขอเบียร์คุยะยิงก่อนก็ได้ไหนๆก็มาแล้ว
千本桜。
เซนโบซากุระอิโกะข้าจะ support นายเองเอาเลยโชว์พลังหน้ากาก horror ที่รุนแรงของมัน ให้เบียร์คุยะคู่นี้ประจักษ์หน่อยได้เลย บอสมาพอดีเลยครับผมรออยู่แล้ว buff แบบ max เห็นโช เอาไป2 ล้านโอ้โหล้านแปดลดไปแค่หลอดเดียวเอ้ยครั้งนี้ดิเพื่อนโอ้โหไม่โดน อ่ะอิจิโกะเคาน์เตอร์ไปก่อนครับ มา อิจิโกะลำไปก่อน1เคาน์เตอร์กด2ครับแล้วก็ทำไปตายซ้ำครับ วีเรียบร้อยโซคัตซุยกดระเบิดครับ อิสุกะเทนโชเอาไม่อยู่จริงเว้ย
下せぬな。
มันถึกกันจังวะ ไอ้ยี่มันถึกจังวะเนี่ยแต่ละคน มอนธรรมดาตอนนี้เลือด30หลอดโอ้โหเหมือน damage ไม่พอด้วยซ้ำแล้วเนี่ย อุราฮาระเอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่แล้วไป โอ้ระเบิดครับ ระเบิดแรงมากนะดู damage ดิแค่นี้ อิจิโกะ ระบำดาบก่อนครับสุริยันเทวา โอ้ยแค่ท่าไม่มีเลยอะ <laughs> เดี๋ยวไปดูนะมันตบแรงมากเลยพี่ขอดูแต่ต้องหน้ากาก horror แล้วมั้งเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวแม่งไม่ทันแน่เลยอะใช้ไปเถอะ มึงจะถึกกันไปไหนวะพวกแก อิจิโกะกูนี่ขอถามหน่อย โอ้ย แต่เวลาทำดีอยู่นะมีเหลือตั้งประมาณ50กว่าวิอะแต่อิจิโกะกูผ่านไหมนะกูว่าผ่านนะแต่แกดีๆอะ
仕方がない。
มาครับเราไม่มีพูดจาทำเพลงกันแล้วครับต้องอัดอย่างเดียว อิโกะระบำดาบไหมครับเดี๋ยวอุราฮาระคิสเกะคนเดียวระเบิดแรงมากเป็นล้านอะ เดี๋ยวคุยะคุงอุราฮาระ2ทีหาง2ทีครับ อิจิโกะได้เลยปังไข่ มันจะยากตอนที่มันเป็นลูกข่างเนี่ยแหละครับกวนประสาทมาก ฉีดครับ แล้วละได้เลยเฮ้ยลบ นี่ไงขอฉีด2ทีครับแล้วก็โบริฮิเมะอีกที โอ้ย เฮ้ยเคาน์เตอร์ครับจังหวะนี้ต้องเคาน์เตอร์ให้ได้ครับห้ามพลาด แล้วนะกดค้าง เดี๋ยวคุณยาฉีดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโกะหน้ากาก horror สับไปเลยครับ จริงๆต้องเอามันอยู่ด้วยกันแล้วค่อยบังไคจะดีกว่า มันจะได้โดนด้วยกันนะ อุ้ย แม่งยิงหน้ายิงหลังเลยบัดซบจริง อ้าวมาอยู่ด้วยกันแล้วอย่างนี้ก็เสร็จเอามาเลยครับอิโกะได้เลยนี่คือพลังทุกอย่างของฉันที่มีอยู่ ว้าย ใส่ไปเลยโกะได้เลยสุดยอดพลังที่สุดของหน้ากากฮอลเลอร์ เอสุกะเทนโช double แล้วก็เอาไปนี่คือท่าไปตายสุดยอดของฉัน2 ล้านแน่นอนโอ้3 ล้านครับโอ้โหจุกจัดว่าจุกแน่ๆอย่างงี้ เรานะคิสเกะ ยิงไปหนึ่งที
ここまで。
จะบังใครอยู่แล้วบังใครบุยคุยะอีกเดียว บังใครไปไม่ต้องไปสน
影吉。
เซนโกซากุระทาเคโยชิ นานหน่อยแต่เจ็บแน่ๆเอาละตายละมันเรียกไอ้นี่ละ จะโดนไหมเนี่ย เนี่ยมันใช้ท่านี้แหละกวนแล้วมันจะวาร์ปมาตีเราครับ นี่ไงเราก็สวนอันนี้ต้องเคาน์เตอร์ให้ได้ครับ3 ที 5 ทีหรือ3เอ้ยอันนั้นน่ะ นี่ไงคิดจะเล่นเอ้ยโอ้โหมาที่ทางครับโบลิเมะเอ้ยเคาน์เตอร์ทันครับ มาดิอะไรเล่ามีโยนล็อกผิวมาอีกทีเดียวหลุดเรียบร้อยครับตอนนี้แหละจังหวะของพวกเราแล้วทุกคนลุมมันตามอุลาฮุลามา ระเบิดครับระเบิดคู่ระเบิดคู่เจ็บแน่มึงไม่เจ็บ อิจิโกะค่ะเอกเอาเลย ข้าคือคูรากิอิจิโกะข้าจะปกป้องคุ้มครองและทุกคน อิจิโกะ ฉันเองไม่โบริเมะเอาเลยเบียคุยะตอนนี้แหละไออิจิโกะก็ได้วะได้อิสกะเทนโช พีดีทำลายที่13เรียบร้อยโบริฮิเมะ เหลืออยู่ประมาณ36 วิโอเค จบไปในส่วนหอ11เอาทีละหอไปแล้วกันจะใส่อัตราชาร์จก็ได้มีว่าตัวของ อุราฮาระมันชาร์จไวมากครับถ้าไม่ตายอ่ะมานี้นะครับ ก็ขอให้คนผ่านหอจบ15คนทุกคนแล้ว